เรียนผู้บังคับการกรมทหารปืนใหญ่ที่ 9 และผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านป 9009 ขอบรรยายการสรุปการปฏิบัติงานที่สำคัญเพื่อกรุณาทราบดังนี้ฝ่ายกำลังพล ประดับเครื่องหมายยศให้กับกำลังพลเมื่อ 8 ธันวาคม 66 ผู้บังคับกองพันทหารปืนใหญ่ที่ 9 ได้เป็นประธานพิธีประดับเครื่องหมายยศให้กำลังพลนายทหารประทวนของหน่วยจำนวน1นาย และเมื่อ 23 มกราคม 67 ประดับเครื่องหมายยศให้กับกำลังพลนายทหารประทวนของหน่วยจำนวน2นาย โดยได้ให้โอวาทเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติงานและมอบเงินเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับกำลังพลณอาคารบ้านขุนแผน การรับสมัครและการตรวจเลือกทหารกองเกินเข้ารับราชการทหารกองประจำการโดยวิธีร้องขอ กรณีพิเศษ ด้วยระบบออนไลน์ประจำปี 2567 เมื่อ 16 ธันวาคม 66 ผู้บังคับกองพันทหารปืนใหญ่ที่ 9 ปฏิบัติหน้าที่ประธานตรวจเลือกและคณะกรรมการ คณะที่ 12 ได้ดำเนินการคัดเลือกทหารกองเกินเข้ารับราชการทหารกองประจำการณหอประชุมอำเภอเมืองอ่างทอง อำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง โดยมีทหารกองเกินเข้ารับการตรวจเลือกจำนวน 19 นาย โดยผ่านการตรวจทั้งหมด และเมื่อ 26-27 มกราคม 67 ได้ดำเนินการคัดเลือกทหารกองเกินเข้ารับราชการทหารกองประจำการโดยมีทหารกองเกินเข้ารับการตรวจเลือกจำนวน 22 นายผ่านการตรวจเลือกทั้ง 22 นาย โดยหน่วยมียอดแบ่งมอบต้องการให้สมัครลงหน่วยจำนวน 51 นาย ปัจจุบันมีผู้สมัครแล้วทั้งสิ้น 26 นาย คิดเป็น 50.9% รายงานตัวเข้ารับราชการ ผู้บังคับกองพันทหารปืนใหญ่ที่ 9 รับการรายงานตัวเข้ารับราชการของนายทหารสัญญาบัตรที่จบการศึกษาจากโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าประจำปี 2567 จำนวน 1 นาย เมื่อ 26 มกราคม 67 ผู้บังคับกองพันทหารปืนใหญ่ที่ 9 มอบอุปกรณ์ที่ใช้ในการสอบและงบประมาณค่าอาหารให้กับกำลังพลทหารจำนวน 16 นายที่จะเดินทางไปสอบนักเรียนนายสิบทหารบกประจำปี 2567 ณ สนามสอบม.รามคำแหงกรุงเทพผู้บังคับกองพันได้อวยพรและให้คำแนะนำในการสอบเป็นขวัญกำลังใจให้กับกำลังพลที่จะเดินทางไปสอบ ฝ่ายการข่าวป 9009 ซักซ้อมแผนการป้องกันและการปฏิบัติเมื่อเกิดอัคคีภัยณคลังสป3 เมื่อวันที่ 6 ธันวาคม 66 ป 9009 ได้ดำเนินการซักซ้อมแผนการป้องกันและการปฏิบัติเมื่อเกิดอัคคีภัยบริเวณด้านข้างคลังสป3 เพื่อให้กำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่เวรยามรักษาการในห้วงวันหยุดยาวและกำลังพลทุกนายได้มีความเข้าใจและสามารถปฏิบัติได้ตามแผนเผชิญเหตุเมื่อเกิดสถานการณ์ขึ้นจริงซักซ้อมแผนการป้องกันและการปฏิบัติเมื่อเกิดอัคคีภัยณคลังสป5 เมื่อ 25 ธันวาคม 66 ป 9009 ได้ดำเนินการซักซ้อมแผนการป้องกันและการปฏิบัติเมื่อเกิดอัคคีภัยบริเวณด้านข้างคลังสป5 เพื่อให้กำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่เวรยามในห้วงวันหยุดยาวได้มีความเข้าใจและสามารถปฏิบัติได้ตามแผนเผชิญเหตุเมื่อเกิดสถานการณ์ขึ้นจริง ตรวจสภาพยานพาหนะกำลังพลเมื่อ 7 ธันวาคม 66 หมู่การข่าวป 9009 รวมกับหมู่ซ่อมบำรุงกองพันได้ดำเนินการชี้แจงนโยบายของผู้บังคับบัญชาในการขับขี่ตรวจสอบเอกสารรวมถึงตรวจสภาพยานพาหนะในเบื้องต้นให้มีความพร้อมในการใช้งานเพื่อความปลอดภัยในการเดินทางกลับภูมิลำเนาเมื่อ 25 ธันวาคม 66 ดำเนินการตรวจสอบสภาพของถังเคมีดับเพลิงแผงวงจรไฟฟ้า ติดแผ่นป้ายเบอร์โทรศัพท์หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกรณีมีเหตุฉุกเฉิน ประจำบ้านพักของกำลังพลตรวจสภาพความพร้อมใช้งานของสายดับเพลิงประจำแฟลต เมื่อ 2 มกราคม 67 ทำการตรวจปัสสาวะเพื่อหาสารเสพติดพลทหารกองประจำการเพื่อเป็นการป้องปรามการกระทำสิ่งผิดกฎหมายภายในหน่วยทหาร ฝ่ายยุทธการและการฝึก ต่อเนื่องแม่นยำทันเวลาราชาแห่งสนามรบเมื่อวันที่ 15 ธันวาคม 2566 พันโทชนเจริญบุญนาคผู้บังคับกองพันทหารปืนใหญ่ที่ 9 กรมทหารปืนใหญ่ที่ 9 ได้เข้ารับมอบโล่และใบเกียรติบัตรรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งจากพลเอกอุกฤษบุญตานนท์ผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกประธานในพิธีการประเมินผลการฝึกเป็นหน่วยกองพันทหารปยสนามประจำปี 2566 เนื่องในโอกาสวันทหารปืนใหญ่ณหอประชุมอเนกประสงค์ศูนย์การทหารปืนใหญ่จังหวัดลพบุรี การฝึกเฉพาะหน้าที่ทหารใหม่ห้วง 11 ถึง 27 ธันวาคม 66 ป 9009 ดำเนินการฝึกเฉพาะหน้าที่ทหารใหม่ผลัดที่ 2 รุ่นปีพุทธศักราช 2566 เพื่อให้ทหารใหม่มีความรู้ความสามารถดำรงมาตรฐานการฝึกและพัฒนาศักยภาพของทหารใหม่ในเหล่าของทหารปืนใหญ่ให้ออกปฏิบัติงานราชการสนามตามภารกิจของหน่วยที่ได้รับมอบหมาย เมื่อ 14 ธันวาคม 66ผู้บังคับการกรมทหารปืนใหญ่ที่ 9 พร้อมด้วยผู้บังคับกองพันทหารปืนใหญ่ที่ 9 ได้เดินทางมามอบบ้านให้กับพลทหารธีรพงษ์ภูคังทหารกองประจำการผลัด 2/66 ที่ได้รับความช่วยเหลือในการช่วยซ่อมแซมบ้านส่วนที่ชำรุดซึ่งทางครอบครัวมีความเดือดร้อนและเป็นผู้มีรายได้น้อยณบ้านเลขที่ 41 หมู่ 18 ตำบลหนองปรือจังหวัดกาญจนบุรีเมื่อ 27 ธันวาคม 66 หน่วยฝึกทหารใหม่ป 9009 ได้ดำเนินการจัดกิจกรรม Open House เปิดบ้านทหารใหม่ผลัดที่ 2/66 โดยมีกิจกรรมภายในได้แก่การสวนสนามการรับมอบหมวกทรงอ่อนและผ้าพันคอทหารปืนใหญ่งานมุทิตาจิตและการมอบรางวัลให้กับทหารใหม่ที่มีผลคะแนนการทดสอบร่างกายและมีคุณลักษณะทหารดีเยี่ยมจำนวน 4 รางวัลเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับทหารใหม่และสร้างการรับรู้ให้กับญาติทหารใหม่ในการเข้ามาเป็นครอบครัวกองทัพบก ยิงสลุดณอนุสรณ์ดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรีเมื่อ 18 มกราคม 67 กองพันทหารปืนใหญ่ที่ 9 จัดกำลังพลและปืนใหญ่จำนวน 4 กระบอกดำเนินการยิงสลุดจำนวน 21 นัดในพิธีบวงสรวงและงานรัฐพิธีถวายราชสักการะสมเด็จพระนเรศวรมหาราชประจำปี 2567 ณ อนุสรณ์ดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรีพิธีกระทำสัตย์ปฏิญาณตนต่อธงชัยเฉลิมพลผู้บังคับกองพันทหารปืนใหญ่ที่ 9 พร้อมด้วยกำลังพลที่เข้าร่วมพิธีกระทำสัตย์ปฏิญาณตนต่อธงชัยเฉลิมพลณสนามบินพลร.9 ประจำปี 2567 เนื่องในวันกองทัพไทย 18 มกราคม 2567 การจัดทำแผนการยิงสนับสนุนประกอบแผนเผชิญเหตุผู้บังคับกองพันทหารปืนใหญ่ที่ 9 ให้การต้อนรับรองผู้บัญชาการพลร.9 พร้อมคณะผู้บังคับบัญชาในโอกาสเดินทางมาตรวจความคืบหน้าการจัดทำแผนการยิงสนับสนุนประกอบแผนเผชิญเหตุของกกร.สุรศรีของหน่วยป.9 ณ อาคารอเนกประสงค์ป.9 ป 9009 ได้จัดการเรียนการสอนทางวิชาการและฝึกสอนการว่ายน้ำและจัดกำลังพลนายทหารและนายสิบที่มีความสามารถมาแนะแนวทางอบรมให้ความรู้ให้กับทหารกองประจำการที่มีความประสงค์สมัครสอบเป็นนักเรียนนายสิบทหารบกอาซีป 9009 ประจำเดือนธันวาคม 66 โดยได้ประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้และการปรับทัศนคติผ่านสื่อประชาสัมพันธ์ของหน่วยในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรวันรัฐธรรมนูญวันสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช IRC ประจำเดือนมกราคม 67 ประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้วันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาวันพ่อขุนรามคำแหงและวันกองทัพไทย ฝ่ายส่งกำลังบำรุงเบิก รับรถบรรทุกน้ำจำนวน1คันจากกรมการขนส่งทหารบกเมื่อ 8 ธันวาคม 66 จัดเจ้าหน้าที่เข้าดำเนินการเบิกรับรถบรรทุกน้ำจำนวน1คันจากกรมการขนส่งทหารบกโดยเจ้าหน้าที่ได้รับการอบรมวิธีการใช้และการปฏิบัติบำรุงก่อนนำรถกลับหน่วย การอบรมให้ความรู้แก่กำลังพล เมื่อ 21 ธันวาคม 66 ได้ดำเนินการอบรมให้ความรู้ซักซ้อมการขับการใช้รถบรรทุกน้ำและการบำรุงรักษาเบื้องต้นให้แก่กำลังพลเพื่อให้กำลังพลมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการใช้งานและการบำรุงรักษาเบื้องต้นมีความชำนาญสามารถดูแลบำรุงรักษาเบื้องต้นได้อย่างถูกต้องและปลอดภัย เมื่อ 25 มกราคม 67 คณะกรรมการสำรวจสป5ป 9009 ดำเนินการตรวจสภาพสป5 สายสพประจำเดือนมกราคม 67 เพื่อตรวจสอบสถานภาพและป้องกันการรั่วไหลของสป5 ผลการตรวจกระสุนมูลฐานถูกต้องครบถ้วนไม่มีการสูญหายดำเนินการตรวจสอบสถานภาพในระบบสารสนเทศ Locksmith ประจำเดือนมกราคม 67 ปัจจุบันสถานภาพยุทโธปกรณ์ทุกสายการส่งกำลังบำรุงของหน่วยถูกต้องตามบัญชีคุมคิดเป็น 100% ฝ่ายกิจการพลเรือนจัดกำลังพลจิตอาสารวมกับส่วนราชการอบต.บ้านสะได้มอบเงินช่วยเหลือถุงยังชีพและพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพร้อมทั้งตรวจสุขภาพเบื้องต้นให้กับนางลำไยยิ้มละไมซึ่งเป็นผู้ยากไร้และด้อยโอกาส ร่วมกิจกรรม คนเดิมบางรวมใจพักรักในหลวง ชมนิทรรศการเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรวันชาติและวันพ่อแห่งชาติณที่ว่าการอำเภอเดิมบางนางบวชทหารเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาสจุดบริการประชาชนช่วงเทศกาลเมื่อวันที่ 3 มกราคม 67 ป 9009 จัดชุดจิตอาสาปฏิบัติหน้าที่จุดบริการประชาชนณบริเวณหน้าสนามกีฬากลีบบัวจังหวัดกาญจนบุรีเพื่ออำนวยความสะดวกในการเดินทางให้กับประชาชนในห้วงหยุดยาวเทศกาลปีใหม่เมื่อ 9 มกราคม 67 ผู้บังคับกองพันทหารปืนใหญ่ที่ 9 พร้อมด้วยจิตอาสามอบผ้าห่มคลายหนาวและเครื่องอุปโภคบริโภคยาสามัญประจำบ้านและจัดเจ้าหน้าที่เสนารักษ์ร่วมตรวจสุขภาพเบื้องต้นให้แก่ผู้สูงอายุเพื่อคลายความหนาวลดภาระค่าใช้จ่ายและถือโอกาสสวัสดีปีใหม่กับผู้สูงอายุสอบถามปัญหาและความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนที่ต้องการให้กองทัพบกลงมาช่วยเหลือในพื้นที่ชุมชนบ้านใหม่ห้วยน้ำขาวจังหวัดกาญจนบุรีเมื่อวันที่ 12 มกราคม 67 จัดกำลังพลร่วมกิจกรรมงานวันเด็กแห่งชาติณโรงเรียนวัดศรีอุปลารามตำบลหนองบัวอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีซึ่งทางหน่วยทหารได้สนับสนุนการจัดกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นการสนับสนุนตุ๊กตาแมสคอตเครื่องขยายเสียงพร้อมของรางวัลและได้บรรยายให้ความรู้แก่เด็กนักเรียนได้ทราบถึงความสำคัญในการปฏิบัติงานของหน่วยและบทบาทของทหารที่มีความสำคัญต่อความมั่นคงของประเทศชาติเมื่อ 12 มกราคม 67 จิตอาสา 904 และจิตอาสาพระราชทานนำความรู้ที่ได้จากการอบรมหลักสูตรการช่วยชีวิตขั้นพื้นฐาน Basic Life Support มาขยายผลให้กับคณะอาจารย์และนักเรียนเพื่อให้มีความรู้และทักษะในเรื่องการปฐมพยาบาลการช่วยฟื้นคืนชีพขั้นพื้นฐานสามารถช่วยชีวิตในสถานการณ์จริงเมื่อเกิดอุบัติเหตุในชีวิตประจำวันณโรงเรียนบรรหารแจ่มใสวิทยา 6 และโรงเรียนบรรหารแจ่มใสวิทยา 7 เมื่อวันที่ 13 มกราคม 67 ได้จัดกำลังพลพร้อมด้วยยุทโธปกรณ์ปืนใหญ่เบากระสุนวิถีโค้ง 39 แบบ LG1 MK2 ขนาด 105 มิลลิเมตรจำนวน 2 กระบอกสนับสนุนให้กับส่วนราชการท้องถิ่นจำนวน 3 พื้นที่เนื่องในงานวันเด็กแห่งชาติดังนี้ 1. สนับสนุนอบจ.กาญจนบุรีอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี 2 สนับสนุนอบต.ลาดย่าอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี 3 ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตำบลกระเสียวอำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรีร่วมกับคณะครูโรงเรียนบ้านหนองบัวร่วมกิจกรรมส่งเสริมอาชีพเพื่อสนับสนุนให้นักเรียนมีอาชีพระหว่างเรียนช่วยลดภาระของครอบครัวณโรงเรียนบ้านหนองบัวจังหวัดกาญจนบุรีงานไลฟ์สดของเดือนธันวาคม 2566 จำนวน 5 ครั้ง 2 ธันวาคม 66 ไลฟ์พี่อาสาส่งเสริมทักษะอาชีพให้กับน้องนักเรียนณโรงเรียนบ้านหนองบัว 10 ธันวาคม 66 ไลฟ์พี่อาสาพาไปเที่ยวบึงฉวากเฉลิมพระเกียรติ EP 1 17 กันยายน 66 ไลฟ์พี่อาสาพาไปชมงาน 110 ปีคนเดิมบางรวมใจพักรักในหลวงและงานย้อนวันวันเมืองสุพรรณอำเภอเดิมบางนางบวชครั้งที่ 19 ณ ลานหน้าที่ว่าการอำเภอเดิมบางนางบวช 22 ธันวาคม 66 ไลฟ์พี่อาสาส่งเสริมทักษะอาชีพให้กับน้องนักเรียน EP 2 ณ โรงเรียนบ้านหนองบัว 29 ธันวาคม 66 ไลฟ์พี่อาสาพาไปชมวิถีชุมชนโดยมัคคุเทศก์น้อยณโรงเรียนวัดทุ่งกฐินงานไลฟ์สดของเดือนมกราคม 2567 จำนวน 4 ครั้ง 7 มกราคม 67 ไลฟ์พี่อาสาพาไปเที่ยวบึงฉวากเฉลิมพระเกียรติ EP 2 ณ บึงฉวากเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสุพรรณบุรี 12 มกราคม 67 ไลฟ์พี่อาสาพาไปชมการอบรมหลักสูตรการช่วยชีวิตขั้นพื้นฐาน Basic Life Support ณ โรงเรียนบรรหารแจ่มใสวิทยา 6 จังหวัดสุพรรณบุรี 27 มกราคม 67 ไลฟ์พี่อาสาพาเที่ยวงานวันเด็กณโรงเรียนวัดศรีอุปลาราม จังหวัดกาญจนบุรี 30 มกราคม 67 ไลฟ์พี่อาสาพาไปชมการอบรมหลักสูตรการช่วยชีวิตขั้นพื้นฐาน Basic Life Support โรงเรียนบรรหารแจ่มใสวิทยา 7 จังหวัดสุพรรณบุรี แผนงานในอนาคตฝ่ายกำลังพล การเตรียมการสอบ NNET ของนักศึกษาขยายโอกาสทหารกองประจำการใน 4 กุมภาพันธ์ 67 การข่าว ตรวจปัสสาวะกำลังพลนายสิบและพลทหาร จัดเวรจุดตรวจ จุดสกัดณจุดตรวจป่าเยอะ ฝ่ายยุทธการและการฝึก เตรียมการฝึกร้อยป RDF กิจกรรม IRC 2 กุมภาพันธ์ วันนักประดิษฐ์ 3 กุมภาพันธ์ วันทหารผ่านศึก ฝ่ายส่งกำลังบำรุง ตรวจคลังสป5ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 67 ฝ่ายกิจการพลเรือนจัดชุดช่างกองพันปรับปรุงซ่อมแซมบ้านพักอาศัยจากเหตุการณ์ไฟไหม้ในพื้นที่ ตำบลบ้านสะอำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรี การอบรมการช่วยชีวิตขั้นพื้นฐาน Basic Life Support ให้กับนักเรียนโรงเรียนทุ่งแฝกพิทยาคมและนักเรียนโรงเรียนธรรมโชติศึกษาลัยป 9009 ขอจบการรายงาน